ถามแรกนะครับบอกว่าเรื่องของกรรมดีกรรมชั่วที่ติดตัวเรามานะครับ ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหรือสิ่งที่เราลงมือกระทำนะเกี่ยวข้องกับกรรมเก่าทั้งหมดเลยหรือ นะหรือว่าเราสามารถสร้างกรรมเพิ่มขึ้นได้ด้วยตัวเองนะพระพุทธเจ้าตรัสถึงทิฏฐิ ไว้หกสิบกว่าข้อนะครับ คือเอ่อ เป็นเรื่องของความเข้าใจนะเป็นเรื่องของพื้นฐานที่จะวัดว่าใครมีสัมมาทิฏฐิใครมีมิจฉาทิฏฐินะอย่างทิฏฐิหนึ่งที่จัดเป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือว่ามีความเชื่อมีความปักใจยึดว่า อะไรอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียวนะกรรมเก่าท่าเดียวกรรมใหม่เนี่ยไม่มีสิทธิ์มีส่วนไม่มีอิทธิพลอะไรด้วยเลยนะอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดแล้วพระพุทธเจ้าก็ยกตัวอย่างมา อย่าง ชัดเจนนะครับว่า สมมุติเราไป มีการจองเวรจองกรรม กับใครมานะเคย ถูกเขาฆ่านะ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ย เราก็มีจิตใจเครียดแค้นนะแล้วก็มีไอ้ความรู้สึกว่าอยากจะแก้แค้นคืน เสร็จแล้วตายไปแล้วจบไปแล้วลืมไปแล้วเกิดใหม่แล้วนะทั้งคู่เลยแล้วมาเจอกันอีกนะ ถ้าว่าด้วย เส้นทางของ การให้ผลของกรรมเนี่ยมันก็จะบันดาลเหตุ นะให้โคจรมาเจอกันแล้วก็สร้างเรื่องสร้างราว ให้ให้มีเรื่องกันแหละนะจนคิดอยากจะฆ่ากัน และส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เคยถูกฆ่านะถ้าหากว่าถึงเวลา จะ ต้องมาเจอคนที่ ฆ่า เคยฆ่าตัวเองมานะแล้วก็เหมือนกับถึงรอบที่เราจะได้อยู่เหนือเขาเนี่ยมันก็จะมีพลังอำนาจอะไรบางอย่างนะที่ จัดสรร ให้เราอ่ะ มีสิทธิ์ปลิดชีวิตเขาโดยที่ไม่ลำบากนะ ไอเนี่ยตรงเนี้ย คือเป็นเครื่องชี้เลย ตัวของ ไอ วิบากเก่า ของเขาที่จะต้องมาชดใช้ โดยน้ำมือเราเนี่ยทำให้เขาตกอยู่ใต้มือเราตกอยู่ใต้อำนาจเราเราจะ เหมือนเหมือนเขาเป็นลูกไก่นะ เราเราจะบีบก็ตายเราจะคลายเขาก็รอด เนี่ยตัวเนี้ย ตัวกรรมเก่ามันให้ผลแบบนี้ แต่กรรมใหม่ของเราเนี่ยคือการตัดสินใจเลือกเอาว่าเราจะ บีบหรือว่าเราจะคลาย ตัวเนี้ยนะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราสามารถเลือกใหม่ได้ แล้วตัวนี้แหละที่มันจะเป็นผลทั้งในปัจจุบัน แล้วก็ในระยะยาวต่อไปในอนาคตนะว่าแค้นถึงขนาดว่า จะต้องฆ่าแกงกันแล้วก็มีสิทธิ์ฆ่าแกงกันได้เนี่ยตัวเนี้ยนะมันเห็นได้ชัดๆเลยอันนี้ยกตัวอย่างแบบสุดโต่งนะเพื่อให้เห็นภาพได้ง่ายง่ายๆนะครับคือถ้าเขารอดไป แล้วใจเราสบายขึ้นไม่เก็บคิดไม่เก็บมาแค้นอีก ไอ้ตรงนี้เนี่ยแสดงว่าฝั่งของเราเนี่ยตัดเวรแล้ว นี่คือกรรมใหม่กรรมใหม่ของเราคือตัดเวรไม่จองเวร นะแล้วก็ ให้อภัยเป็นทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มากนะให้ชีวิตเป็นทานเนี่ยเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มาก ใจมันจะสบายเหมือนถูกปลดล็อกปลดโซ่ตรวนออกทันทีให้รู้สึกได้ เนี่ยตัวเนี้ยนะที่มันเห็นได้ชัดๆเลยแล้วพระพุทธเจ้าก็ยกตัวอย่างอื่นอีกนะอย่าง มีเหตุให้ได้ ช่อฉนขโมยนะได้ง่ายๆแล้วเราไม่ตัดสินใจทำ เนี่ยไอ้ตัวนี้นะมันก็เป็นกรรมใหม่ คือโอกาสมาถึงมือแล้วนะ กรรมเก่าเนี่ย มันไม่ได้มามีอิทธิพล อะไรกับจิตใจของเรามากเท่าการตัดสินใจในปัจจุบันเลยถ้าปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นผู้ศึกษาธรรมไว้ก่อนเป็นผู้ตัดสินใจไว้ก่อนว่าเราจะรักษาศีลยิ่งชีพเราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์เราจะงดเว้นไม่ผิดศีลตลอดชีวิต อันนี้มันก็จะกลายเป็นทุนนะที่ทำให้เกิดกรรมใหม่ในทางดีในทางที่จะเบี่ยงเบนของเดิมนะที่กำลังจะลงเหวเนี่ยให้กลายเป็นขึ้นฟ้าไป แล้วก็ทำให้ ชีวิตในปัจจุบันอยู่ด้วยความไม่เดือดเนื้อร้อนใจคืออาจจะมีถูกรบกวนหรือว่ามาเบียดเบียนอะไรเนี่ยแต่อย่างน้อยที่สุดนะเราสบายใจว่าฝั่งนี้นะไม่เบียดเบียนตอบไม่มีการ ไปเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในวงจรของการ ล้างผลาญกันไม่รู้จบอีกต่อไปนะเนี่ยเรียกว่าเป็นการทำทางให้สั้นแบบชาวพุทธนะทำทางให้สั้นลงทำทางนรกให้เหมือนกับปิดกั้นนะทำทางนรกให้เหมือนกับ เป็นสิ่งที่มาแบบ เป็นสะพานเป็นสะพานขาดเนี่ยนะ ถ้าเป็นสะพานที่ดีๆเนี่ยเราก็ข้ามไปได้ไม่รู้จบแต่ถ้าหากว่าทำทางนรกให้เหมือนสะพานขาดมันก็ข้ามไปไม่ได้ข้ามไปสู่ฝั่งนรกไม่ได้นะ อันนี้นะสรุปก็คือว่าพระพุทธเจ้าตรัสนะครับว่า อะไรอะไรในชีวิตของเราเนี่ย มันผสมกันทั้งกรรมเก่าแล้วก็กรรมใหม่กรรมเก่ามันส่งมานะให้มาอยู่บนเวทีแบบนี้ให้อยู่ในฉากแบบนี้ทีนี้กรรมใหม่เนี่ยเราจะเล่นเป็นอะไร นะไม่มีใครเขียนบทให้นะเรามีสิทธิ์ที่จะเขียนบทเองแล้วก็เล่นเองแสดงเอง คือถ้าว่าตามธรรมชาติธรรมดาของมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ กรรมเก่ามันจะพยายามรักษาเส้นทางไว้โดยบีบคั้นให้เราเนี่ยทำแบบซ้ำๆทำแบบเดิมๆจองเวรกันหรือว่าทำชั่วแบบที่เคยทำมาก่อนนะแต่ถ้าหากว่าชาตินี้นะปัจจุบันนี้ชีวิตนี้เราได้ศึกษาธรรมเรามีกัลยาณมิตรเป็นพระพุทธเจ้านะอันนี้เส้นทางของเราถูกเลือกใหม่ได้ ด้วย วิธีคิด ที่เป็นตัวของตัวเองในทางธรรมนี่แหละ